ก้าวไกลดูไว้ เบื้องหลังสหรัฐจนตรอกต้องสั่งซื้อชิปคอมไทย เผยจีนมาตั้งโรงงานผลิต พบรัฐบาลบิ๊กตู่หนุนอย่างแข็งแกร่ง จากที่มีรายงานถึงชาติต่างๆทยอยเข้ามาสมัครกับกลุ่มบริกส์ทำให้หลายประเทศถูกจับตามองจากสหรัฐอเมริการวมทั้งประเทศไทยที่ต้องการจะเข้าร่วมกับกลุ่มดังกล่าวด้วยทั้งนี้ยังมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเมื่อ Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความเผยแพร่ไว้วันที่ 26 พฤษภาคม 2566 โดยระบุเนื้อหาว่าเซมิคอนดักเตอร์คือสารกึ่งตัวนำทำจากแร่ซิลิคอนซึ่งมีคุณสมบัตินำไฟฟ้าได้ต่างจากฉนวนซึ่งก็เป็นรากฐานจุดตั้งต้นสำหรับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งปวงบางทีเรียกว่าชิปคอมพิวเตอร์สามารถพบได้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น สมาร์ทโฟน เครื่องใช้ไฟฟ้า ฮาร์ดแวร์เล่นเกม อุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องบินรบ อาวุธยุทโธปกรณ์สงคราม และอื่นๆ ที่ผ่านมามณฑลบวกไต้หวันประเทศจีน เป็นผู้นำครองโลกส่วนแบ่งการตลาดในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ ส่วนใหญ่มาจากบริษัทไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ มานูแฟคเจอริงหรือว่า TSM ที่มีโรงงานผลิตในไต้หวันและจีน เพราะจำเป็นต้องใช้วัตถุดิบแร่ซิลิคอนจากจีน บริษัท TSM ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ได้ประมาณ 50% ของโลก ที่เหลือผลิตจากบริษัทต่างๆของจีน 15% ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ โดยสหรัฐผลิตได้น้อยราว 10% ของโลกเท่านั้น เพราะขาดแคลนวัตถุดิบและเทคโนโลยีปี 2565 ที่ผ่านมานางจีน่า ไรมอนโด รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์สหรัฐ ยอมรับว่าปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ในสหรัฐเป็นปัญหาความมั่นคงของชาติ เพราะแท้จริงแล้วสหรัฐอ่อนแอการผลิตด้านนี้อย่างมาก ต้องพึ่งพาการนำเข้าเซมิคอนดักเตอร์จากต่างประเทศแทบทั้งหมด สอดคล้องกับนางเจเน็ต เยเลน รัฐมนตรีกระทรวงการคลังสหรัฐที่ก็ออกมายอมรับว่าแห่งเดียวในโลกที่เป็นแหล่งผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่ทันสมัยที่สุดคือไต้หวัน สหรัฐจึงมองว่าถ้ามณฑลไต้หวันรวมชาติกับจีนแล้ว จะเป็นความเสี่ยงด้านความยืดหยุ่นและความเสี่ยงด้านความมั่นคงของสหรัฐด้วย ที่จะต้องกลายเป็นพึ่งพาจีนอย่างสูงเกินไป เพราะสหรัฐจำเป็นต้องพึ่งพาวัตถุดิบจากจีนอื่นๆด้วย เช่น แร่ลิเธียม และกระบวนการแปรรูปแร่ธาตุบางอย่างที่ใช้เป็นแบตเตอรี่ไฟฟ้าทำให้สหรัฐพยายามที่จะทำสงครามที่ไต้หวันและทะเลจีนใต้เพื่อขัดขวางการรวมชาติของจีนกับไต้หวัน แต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ ได้จุดประกายอุตสาหกรรมผลิตเซมิคอนดักเตอร์ซัพพลายเออร์รายใหม่ขึ้น โดยนักลงทุนบริษัทจีนมาตั้งโรงงานผลิตในไทยและกัมพูชา โดยการสนับสนุนส่งเสริมจากรัฐบาลสองชาตินี้อย่างแข็งแกร่งเมษายน 2566 ที่ผ่านมามีรายงานว่าสหรัฐได้ลดการนำเข้าเซมิคอนดักเตอร์จากไต้หวัน แล้วหันมานำเข้าจากไทย เวียดนาม อินเดีย และกัมพูชา ทดแทนเพื่อกระจายความเสี่ยง โดยอินเดียส่งออกไปยังสหรัฐเพิ่มขึ้น 34 เท่า มูลค่า 152 ล้านดอลลาร์ กัมพูชาเพิ่มขึ้น 698% มูลค่า 166 ล้านดอลลาร์ เวียดนามเพิ่มขึ้น 75% และไทยเพิ่มขึ้น 62% ตามลำดับ นอกจากนี้สหรัฐยังนำเข้าชิปคอมพิวเตอร์มาจากมาเลเซีย เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และฟิลิปปินส์อีกบางส่วน ส่งผลให้สหรัฐจำเป็นต้องนำเข้าเซมิคอนดักเตอร์จากทวีปเอเชีย คิดเป็นสัดส่วนกว่า 80% ของการนำเข้าทั้งหมด ที่เหลืออีก 20% สหรัฐนำเข้าจากเม็กซิโก แคนาดา เยอรมนี สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ และเนเธอร์แลนด์ วิเคราะห์ว่าไทยและกัมพูชามีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลจีน ดังนั้นการนำเข้าวัตถุดิบเทคโนโลยี เครื่องจักรจากจีนมาผลิตเซมิคอนดักเตอร์จึงฉลุย ที่ผ่านมาไทยมีนโยบายเป็นกลางระหว่างประเทศ หรือว่าไผ่ลู่ลม รักทุกคนจึงนำเข้าวัตถุดิบเทคโนโลยีจากจีนมาผลิตในไทย แล้วส่งออกขายให้สหรัฐ และชาติต่างๆ กินส่วนต่างกำไรมหาศาลได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง ชาติใดที่ละทิ้งนโยบายเป็นกลาง หันไปเป็นโปรสหรัฐ แล้วกีดกันต่อต้านจีน จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมแห่งอนาคต ผลิตชิปคอมพิวเตอร์อย่างรุนแรงแน่นอน